ท้ายก็กลับมาตายรังนะคะ ดูสิคะ ผมบ๊อบนะ ตัดไม่ยาก แต่ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ตัดง่ายนะคะ ผมบ๊อบ <laughs> เดี๋ยวมาดูค่ะ ต่อดู ต่อแล้วนะคะ ช่อสอง ถ้าอยากให้ทุยก็ยกมือนะคะ ใช่ค่ะ ยกมือ เอียงองศาขึ้น ยกมือ ใช่ ต้องยกมือ เอียงขึ้นค่ะ เอียงทุกช่อ
อันนี้หยุดวันไหนหรือว่าแล้วแต่
แล้วไม่วันนี้มีลูกค้านัดนางอะไปที่ร้านเขาแป๊บนึงไปทำที่บ้าน
อืม
สองชั่วโมงก็เสร็จแล้วค่ะ
ไม่แล้วปกติหยุด
ปกติไม่ได้หยุดเลย หนูก็ทำของหนูตลอด
อ่า แล้วแต่ว่าเรา
ใช่ กลับไวกลับไวกลับนอน
สะดวกหยุดเมื่อไหร่ใช่ไหม
กลับเร็ว ลูกมา
กี่โมงหกโมง
ห้าโมงหกโมงอย่างเงี้ย ลูกมาแล้วค่ะ ลูกมานางก็กลับแล้วค่ะ
ถ้าไม่มีใคร นัด
ใช่ก็กลับไวหน่อย
พิเศษ
สงสารเด็กๆนะ
อืม
ก็ไม่อยากเอามาไว้ตรงนี้ด้วยแหละ ก็ไม่อยากเอามาไว้ตรงที่ร้านด้วยแล้วเนาะ
อืม
ก็กลัว โควงโควิดนี่แหละ
อืม
อุตส่าห์นอกใจก็กลับมาตายหลัง
สะสะใจใช่ไหมเนี่ยพูดบ่อย
หัวเราะ สะ สะใจ
<laughs> โอ้ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันก็โอเคนะถ้ามัน
โอ้ยอย่างกับอยู่ปริมณฑล
ไกลมาก <laughs> ไม่ก็ก็เพราะว่ามันจะต้องนัดมันจะต้องอะไรอย่างนี้
โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะ ทุกวันนี้ทำอะไรก็ต้องนัดกับเจ๊ค่ะ
เห็นไหม
อืมทุกอย่าง
อุ้ยอย่าเรียกเราเจ๊เลย
ช่อสุดท้ายแล้วนะคะ ไวมาก ทันเวลา เวลาแบ่งผมนะคะ จะแบ่งผมเป็นสามเหลี่ยม อย่างเงี้ยค่ะ เวลาตัดแล้วมันก็จะงุ้มเข้า บางที บางทีก็อารมณ์ยังไม่ enjoy มั้งคะ
จริงๆก็อยากแสกกลางนะ
แต่กลางก็ได้ก็สวยไปอีกแบบ
แต่ผมมันไม่ไป
ไม่ ตรงเนี้ยหัวมันจะ แบนใช่ไหมคะพอเราแสกกลางมันก็จะดูแปลกๆไปแสกข้างนั่นแหละสวยแล้วค่ะใช่
อ่า ใช่ไหม พอแสกกลางแล้วมันก็
ตัดแล้วบางทีมันไม่งุ้มเข้ามันก็
คือจริงๆนะ
รำคาญนะ
เราว่าทุกอาชีพอะถ้าแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ก็คุณก็ครองใจลูกค้าได้
ใช่ทุกอย่างนะคะ
เพราะแต่ละคนปัญหามันไม่เหมือนกันไง
ใช่
ถ้าเกิดแบบเออเขามีปัญหาแบบนี้แล้วก็ คุณแก้ไขปัญหาให้เขาได้
เขาก็โอเคอะเนาะ
ก็ไม่ไปไหนหรอก คือมันก็ต้องรับฟังด้วยนะพูดถึงนะ
ใช่ไม่ผมคนเรามันก็ต้องดูให้ลูกค้า
คือคือบางคนไปถึงก็ก็แบบตัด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 ไม่ได้ถามว่าพี่อยากได้แบบไหนต้องการแบบไหนอะไรเงี้ย
มันก็ไม่ใช่นะไม่ใช่สวยอยู่ที่ร้านออกไปแล้วข้างนอกไม่สวยก็ไม่เอานะคะคุณใช่ไหมคะ
เออมาถึง ไม่ไม่ใช่สวยวันเดียวอ่ะ
ไม่ใช่สวยวันเดียวออกใช่ลูกค้า
ใช่ไหม เอออย่างของคุณนางเนี่ยที่แบบว่าเอ้ยต้องเป่าผมนะเป่าแบบนี้ผมจะได้แบบเออมันก็โอเคอ่ะ ใช่ป่ะ แต่ร้านร้านมันสวยวันตัดวันเดียวไง
ไม่ไม่ได้นะ
พอไปอีกที
อีกวันหนึ่งบานแอนอย่างเงี้ยก็ไม่เอานะคะใช่ไหมคะ
เออเฮ้ยมันไม่ เออเออมันไม่ใช่เว้ย อันนี้แบบว่า
มันไม่ใช่
ไม่ต้องเป่าอ่ะไม่ต้องเป่ามันก็แบบ
สวย ก็สวยแล้ว
ที่คุณนางบอกว่าเอาเอาพัดลมเอ้ยเอาอะไรนะ
เอาไดร์เป่า
เออเออเออ
ก็สวยแล้ว
เออใช่มันก็แบบมันก็เป็นคุยอ่ะ
อ่าฮะมันก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไดร์อ่ะ
อ่าเออเออเออ
แค่เป่าก็เป็นทรงนะคะ
ไม่บางคนไม่ชอบไม่ค่อยได้ทำอะไรกับผมแต่งผม
เราก็ต้องตัดให้มันสวย
เออใช่
สวยอยู่ในร้านออกไปนอกร้านก็ต้องสวยด้วยต้องเช็คผมอะไรประมาณเนี้ย บ๊อบไม่ใช่ตัดง่ายค่ะ ตัดออกมาแล้วแบบผมอยู่ทรงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยตัดร้านไหนมันก็เหมือนกันแล้ววะผมไม่เหมือนเว้ย
ผมบ๊อบ มันไม่เหมือนใช่ไหม
มันไม่เข้าทรงมัน่ก็ไม่สวย
ไม่ใช เออ ชอบบ๊อบมหกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะบ๊อบ สีสวยมาก
จากเจ๊
จากเองกดไลค์นะคะ ลูกค้า
สองไลค์
สองไลค์เลยขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ จะบอกว่านอกใจกันไปนานแต่ก็กลับมาหาเหมือนเดิม บ๊อบไม่ใช่ตัดง่าย ตัดแล้วออกจากร้านสวยแต่อยู่ในร้านอยู่ในร้านก็ต้องสวยออกไปนอกทำเองก็ต้องสวยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องใดค่ะช่างร้านนี้ด้วยเขากลัวเขาเขากลัวช่างด้วยเขาก็เลย แกะได้ทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะคะ บ๊อบมหกค่ะ เสร็จแล้วค่ะสีสวยเก่งนะ สะบัดหน่อยค่ะถูกใจไหมคะ
ใจค่ะ
ถูกใจมาก
ให้สองไลค์
ขอบคุณค่ะ
มี <laughs>